学泰文这是นี่คือ和กับและ那是นั่นคือ怎么用的นี่คือ这是นี่这คือ是นี่คือนี่คือนี่คือโทรศัพท์มือถือ这是手机นี่คือ这是โทรศัพท์มือถือ就是手机นี่คือโทรศัพท์มือถือนี่คือโทรศัพท์มือถือนี่คือรถยนต์这是车รถยนต์就是车นี่คือรถยนต์นี่คือรถยนต์นี่คือโทรศัพท์มือถือของฉัน这是我的手机这是นี่คือโทรศัพท์มือถือ手机ของฉัน我的นี่คือโทรศัพท์มือถือของฉันนี่คือโทรศัพท์มือถือของฉันนี่คือรถของใคร这是谁的车นี่คือ这是รถ就是车还是รถยนต์也可以ของใคร是谁的นี่คือรถของใครนี่คือรถของใครนี่คือบ้าน这是房子房子就是บ้านนี่คือบ้านนี่คือบ้านนี่คือบ้านของพ่อ这是爸爸的房子นี่คือ这是บ้าน房子ของพ่อ爸爸的นี่คือบ้านของพ่อนี่คือบ้านของพ่อนี่คือคอมพิวเตอร์这是电脑นี่คือ这是คอมพิวเตอร์电脑นี่คือคอมพิวเตอร์นี่คือคอมพิวเตอร์นี่คือคอมพิวเตอร์ที่ฉันซื้อ这是我买的电脑นี่คือ这是คอมพิวเตอร์电脑ฉันซื้อ就是我买ที่连接给后面的字ฉันซื้อ啊说完整一点这样子นี่คือคอมพิวเตอร์ที่ฉันซื้อนี่คือคอมพิวเตอร์ที่ฉันซื้อนี่คือเงิน这是钱钱就是เงินนี่คือเงินนี่คือเงินนี่คือเงินที่ฉันให้เธอ这是我给你的钱นี่คือ这是เงิน钱ที่ฉัน我ผม也可以ให้เธอ给你ให้เธอให้คุณนี่คือเงินที่ฉันให้เธอนี่คือเงินที่ผมให้คุณ นี่คือดินสอ这是铅笔铅笔就是ดินสอนี่คือดินสอนี่คือดินสอ นี่คืองานของผม这是我的工作นี่คือ这是我的ของผม工作งานงานของผม这是我的工作นี่คืองานของผมนี่คืองานของผม นี่คือครอบครัวของผม这是我家人家人就是ครอบครัว นี่คือครอบครัวของผมนี่คือครอบครัวของผม นั่นคือ那是นั่น那คือ是นั่นคือ นั่นคือใคร那是谁นั่น那คือ是ใคร谁นั่นคือใครนั่นคือใคร นั่นคือเพื่อนนักเรียนของฉัน那是我的同学นั่นคือ那是เพื่อนนักเรียน同学ของฉัน我的นั่นคือเพื่อนนักเรียนของฉันนั่นคือเพื่อนนักเรียนของฉัน นั่นคือขนมปังกับแยม那是面包和果酱นั่นคือ那是ขนมปัง面包กับ和แยม就是果酱นั่นคือขนมปังกับแยมนั่นคือขนมปังกับแยม นั่นคือภรรยาและลูกของผม那是我老婆和儿子儿子就是ลูกชาย还是可以叫短短就是ลูก也可以นั่นคือภรรยาและลูกของผมนั่นคือภรรยาและลูกของผม นั่นคือถ้วยและตะเกียบ那是碗和筷子นั่นคือ那是ถ้วยหวานและหั่นตะเกียบ筷子นั่นคือถ้วยและตะเกียบ นั่นคือถ้วยและตะเกียบ นั่นคือจานกับช้อน那是盘子和汤匙นั่นคือ那是盘子就是จานกับ和ช้อน汤匙นั่นคือจานกับช้อนนั่นคือจานกับช้อน นั่นคือเพื่อนร่วมงานของเขา那是他的同事นั่นคือ那是他的ของเขา同事就是เพื่อนร่วมงานนั่นคือเพื่อนร่วมงานของเขานั่นคือเพื่อนร่วมงานของเขา นั่นคือเถ้าแก่那是老板นั่นคือ那是เถ้าแก่老板นั่นคือเถ้าแก่นั่นคือเถ้าแก่ นั่นคือร้านอาหารไทย那是泰国店นั่นคือ那是ร้านอาหารไทย泰国店泰国เมืองไทยประเทศไทย泰国店ร้านอาหารไทยร้านไทย也可以นั่นคือร้านอาหารไทยนั่นคือร้านไทย也可以。
นั่นคือของใคร那是谁的นั่นคือ那是ของใคร谁的นั่นคือของใคร นั่นคือของใคร นั่นคือของฉัน那是我的นั่นคือ那是ของฉัน我的นั่นคือของฉัน นั่นคือของฉัน